สีแดงครับ เปิดฉากกินก่อน สีขาวใช้เบี้ยกิน สีแดงขึ้นม้าโยงขวา สีขาวขึ้นม้าเทียม สีแดงจึงขยับเม็ด สีขาวขึ้นม้าสลับ ฝั่งสีแดงทิ่มเบี้ยคู่ริม สีขาวจึงขยับโคน สีแดงขยับโคน สีขาวทิ่มเบี้ยริม ฝั่งสีแดงครับ ทิ่มสวนกลับขึ้นไป สีขาวจึงขยับขุน สีแดงขยับโคน สีขาวเอาขุนขึ้นมาครับ ฝั่งสีแดงขยับขุน สีขาวเดินโคนอีกที ฝั่งสีแดงครับ ขยับเม็ด สีขาวหุบเรือเข้ามา ฝั่งสีแดงครับ กินหงาย สีขาวใช้โคนกินแลก ฝั่งสีแดงทิ่มเบี้ยเข้าไป สีขาวจึงขยับขุนขึ้นมา ฝั่งสีแดงครับผม กินเบี้ย สีขาวกินโต้ตอบ สีแดงจึงดันเบี้ยเข้าไป สีขาวกินเบี้ยนอกเข้าเบี้ยใน ส่วนสีแดงใช้ม้ากินกลับออกไป สีขาวจึงขยับเรือครับ กดไว้ที่เบี้ย สีแดงเดินโคนที่ปีกหนึ่ง สีขาวจึงเอาเรือมาไล่ม้า แต่สีแดงเอาเรือมาผูกไว้ สีขาวจึงถอยม้ามาถามต่อ ฝั่งสีแดงครับ ไม่รีรอครับ แลกแล้วในตานี้ สีขาวถอยเรือลงไปกิน สีแดงครับถามต่อโคนอีกตัว แต่สีขาวครับเลือกที่จะซ้อนเรือ ฝั่งสีแดงเสริมโคนบุกเข้าไป สีขาวพัฒนาเม็ด ฝั่งสีแดงเอาเรือขึ้นไปผูกเบี้ย สีขาวขยับครับ ฝั่งสีแดงขยับ สีขาวจึงเอาม้าครับผมเข้ามาจับเม็ด ฝั่งสีแดงทิ่มเบี้ยเข้าไปไล่โคน โคนสีขาวถอยกลับ ฝั่งสีแดงจึงกินตัดแลก สีขาวใช้ขุนกินโคน ฝั่งสีแดงครับผมขยับขุน สีขาวครับผม ถอยม้า ฝั่งสีแดงขยับเรือ สีขาวครับผมเดินโคน ฝั่งสีแดงขยับโคนไปรับ สีขาวถอยขุน ฝั่งสีแดงถอยโคนมาผูกเพิ่ม สีขาวทิ่มเบี้ย ฝั่งสีแดงดันเบี้ยขึ้นไป สีขาวเดินเม็ด ฝั่งสีแดงขยับเรือมาใช้งาน สีขาวเดินเรือนะครับ ฝั่งสีแดงขยับเรือจับโคน สีขาวถอยเรือลงไปหนึ่งช่อง ฝั่งสีแดงเอาเรือมากดไว้ที่เบี้ย สีขาวกลับไปซ้อนเรือ ฝั่งสีแดงครับผมจับโคน สีขาวเอาเรือผูก สีแดงกลับมาที่เบี้ย สีขาวเปลี่ยนแผนครับ ใช้เรือผูกโคน ฝั่งสีแดงถอยขุน สีขาวเอาเรือมา ฝั่งสีแดงจึงต้องเอาขุนไปผูกใหม่ สีขาวจึงเดินเบี้ยครับ ฝั่งสีแดงขยับเรือ สีขาวจึงดันโคนลงมาครับ ค่อมเรือค่อมเม็ด ฝั่งสีแดงใช้เม็ดกิน สีขาวใช้เบี้ยกินไล่เรือ เรือฝั่งสีแดงครับหลุดไปจับม้า สีขาวจึงเอาเรือผูกม้า ฝั่งสีแดงครับผม ใช้เรือจับเบี้ย สีขาวจึงทิ่มหงาย ฝั่งสีแดงครับ เดินม้า สีขาวขยับม้า ฝั่งสีแดงทิ่มเบี้ย สีขาวถอยเรือหลบ ฝั่งสีแดงเดินเบี้ยหนี สีขาวถอยม้ากลับ ฝั่งสีแดงครับ ถอยขุน สีขาวกินเบี้ย ฝั่งสีแดงเดินเบี้ยไปหงาย สีขาวเดินม้า ฝั่งสีแดงขึ้นม้าไล่เรือ เรือขาวถอยหลบ ฝั่งสีแดงเดินเบี้ย สีขาวซ้อนเรืออีกครั้ง ฝั่งสีแดงเอาเรือไปผูก สีขาวเอาเรือจับม้า ฝั่งสีแดงเสริมโคนเข้าไป สีขาวขยับเรือ ฝั่งสีแดงครับ เอาเรือมาผูกม้า สีขาวถอยม้ากลับ ฝั่งสีแดงยกเรือนะครับผมไปจับเบี้ย สีขาวเดินเบี้ยหงาย ฝั่งสีแดงครับจึงกิน สีขาวใช้เบี้ยหงายกินม้า ฝั่งสีแดงใช้เรือกิน สีขาวครับผมขยับเรือ ฝั่งสีแดงขยับขุน สีขาวจึงเดินม้า ฝั่งสีแดงครับผมเดินเบี้ย สีขาวขยับเรือ ฝั่งสีแดงจึงเดินเบี้ยหงายขึ้นไป สีขาวครับผมเอาเรือมาขวางตาไม่ให้ลุก ฝั่งสีแดงเลยดึงเบี้ยกลับ สีขาวขยับเรือ ฝั่งสีแดงครับเอาเรืออ้อมด้านหลัง สีขาวถอยม้า สีแดงเอาขุนจับ สีขาวเอาม้าหลบ ฝั่งสีแดงครับขยับเรือ สีขาวเอาเรือครับผมมาจับโคน ฝั่งสีแดงขยับขุน สีขาวจึงเอาม้าครับกินโคน ฝั่งสีแดงไม่กินแลกครับผมถามต่อเรือ เรือสีขาวกินนะครับผม แต่ฝั่งสีแดงนะครับผม เดินอะไรไม่ทราบนะครับในตานี้ สีขาวจึงถอยครับไปจับเบี้ยหงาย ฝั่งสีแดงครับผมทิ่มเบี้ยเข้าไป สีขาวเอาม้าครับผมจับเรือ ฝั่งสีแดงหงายลุก ขุนสีขาวถอยหลบ ฝั่งสีแดงหงายเบี้ยอีกตัว สีขาวนะครับเอาม้ากินเรือ ฝั่งสีแดง เดินเบี้ยหงาย สีขาวนะครับดึงเรือลงมาล็อกขุน ฝั่งสีแดงเดินเบี้ยหงาย จากนั้นสีขาวปิดเกมลุกจน